อวิชชาเป็นศีรษะ
พระผู้มีพระภาคทรงอุปมาอวิชชาเป็นศีรษะสำคัญไหมคะทุกคนที่นี่ยังมีศีรษะยังนั่งอยู่ได้ยังไปไหนไม่ได้เพราะมีศีรษะเมื่อวานนี้ค่ะอวิชชาทำอะไรบ้างคิดว่าเราทำทั้งนั้นแต่ความจริงอวิชชาและธรรมะอื่นๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตอบได้ไหมคะเมื่อวานนี้อวิชชาทำอะไรบ้างทำมากมายทุกอย่างเว้นขณะที่เป็นกุศลและเป็นผลของกรรมที่เป็นวิบากกับกิริยานี่คือกล่าวโดยความละเอียดแต่ในพระสูตรนะคะไม่ต้องแสดงละเอียดถึงอย่างนี้แต่ก็สามารถที่จะทำให้เห็นความจริงซึ่งขณะนี้เป็นอย่างนั้นชัดเจนว่าเมื่อวานนี้ไม่มีใครทำอะไรแต่อวิชชาทำตลอดเวลาบางคนก็อาจจะคิดว่ามือทำต่างหากขาทำต่างหากปากทำต่างหากแต่ว่าตามความจริงแล้วรูปทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีจิตเพราะฉะนั้นรูปเนี่ยค่ะขณะนี้ก็กำลังเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วมากรูปเป็นรูปรูปไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้นไม่คิดไม่จำไม่มีเรื่องราวใดๆกับรูปใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ค่ะขณะใดที่ไม่ใช่กุศลขณะนั้นอวิชชาทำทุกอย่างไม่ว่าจะพูดไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะเดินไปไหนหรือว่าทำอะไรนะคะก็เพราะอวิชชานั่นคือเมื่อวานนี้แล้ววันนี้ล่ะยังมีศีรษะอยู่ ก็ยังทำเหมือนเดิมโดยอวิชชานั่นแหละก็ทำไปจนกว่าจะมีอะไรที่ตัดศีรษะ ทำต่อไปอีกไม่ได้เลยค่ะอวิชชาทำงานต่อไปอีกไม่ได้แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่มีอะไรที่จะตัดศีรษะให้ขาดไม่เกิดอีกเลยนะคะอวิชชาก็ทำงานอยู่ตลอดเวลาเกิดแล้วเกิดเล่าแล้วก็ทำอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นในขณะเมื่อวานนี้ก็หมดไปแล้วผ่านไปแล้วโดยอวิชชาก็ทำนะคะแล้ววันนี้ล่ะอวิชชาทำหรือเปล่าหรือว่าพักผ่อนจิตเจตสิกไม่ได้พักเลยค่ะไม่ได้พักเหมือนอย่างที่เราคิดจิตเจตสิกเกิดดับสืบต่อไม่หยุดเพราะฉะนั้นจากขณะนี้ถอยไปแสนโกฏิกัปก็คือจิตเกิดดับสืบต่อจากที่ได้เคยเกิดแล้วก็ดับไปและไม่กลับมาอีกนะคะแต่ปรุงแต่งให้ขณะนี้ค่ะใหม่ทุกขณะโดยที่ว่าไม่เหมือนเก่าแม้ว่าจะเป็นจิตประเภทเดียวกันนะคะแต่สิ่งที่สะสมก็เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายกุศลหรือว่าทางฝ่ายอกุศล เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะคะอวิชชาไม่เกิดตอนไหนตอนเข้าใจธรรมะก็สะสมความเข้าใจธรรมะนั้นไว้นะคะว่าอวิชชาคือความไม่รู้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะปรากฏก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้แต่เมื่อวานนี้ก็ได้สะสมปัญญาที่ได้ฟังและเข้าใจพระธรรมที่ทรงแสดงว่าอวิชชาเป็นศีรษะเพราะเหตุว่าตราบใดที่ยังมีศีรษะอยู่ก็จะต้องมีการกระทำต่างๆตั้งแต่เช้ามาอวิชชาก็ทำงานแล้วตอนหลับอวิชชาทำงานหรือเปล่าคะ นี่คือความละเอียดค่ะการฟังธรรมะไม่ใช่ฟังเผินถ้าฟังเผินไม่มีทางที่จะละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตนเลยเพราะฉะนั้นหลับสนิทเนี่ยอวิชชาทำงานหรือเปล่า
อวิชชาก็หลับด้วย
ค่ะไม่ได้ทำงานเลยค่ะเพราะเหตุว่าอกุศลทั้งหมดไม่เกิดกับวิบาก เพราะเหตุนั้นนะคะอกุศลเป็นชาติเดียวคือเกิดเมื่อไหร่เป็นอกุศลจะเป็นวิบากจะเป็นกิริยาจะเป็นกุศลไม่ได้เพราะฉะนั้นในขณะที่หลับสนิท จากเกิดมาแล้วก็มีการเห็นการได้ยินสืบต่อมาทุกวันจนถึงเมื่อวานนี้ก็เป็นผลของกรรมเดียวกับที่ทำให้ปฏิสนธิเป็นบุคคลนี้ยังไม่เปลี่ยนเป็นบุคคลอื่นเลยนะคะจึงเหมือนกับปฏิสนธิจิตคือไม่ได้มีการรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและเมื่อเป็นผลของกรรมขณะนั้นอกุศลเกิดไม่ได้เลยเว้นชั่วคราวก็ยังดีใช่ไหมคะพักผ่อนตอนที่อะไรอะไรก็ไม่ปรากฏแต่พอตื่นขึ้นมาเห็นเป็นผลของกรรมจำเป็นต้องเห็น อยากเห็นหรือไม่อยากเห็นก็ต้องเห็นถึงเวลาที่กรรมให้ผลให้เห็นก็ต้องเห็นบางคนก็แทนที่จะเห็นก็ตื่นมาได้ยินนะคะก็เป็นผลของกรรมที่จะให้ผลทางตาหรือทางหูเพราะฉะนั้นให้ทราบว่านะคะชีวิตตลอดตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยก็มีธาตุที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้าศึกษาโดยละเอียดจะรู้ว่าถ้าไม่มีปัจจัยอะไรๆก็เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นการเห็นเนี่ยเป็นการอุปติเกิดขึ้นของการกระทบกันของสิ่งที่สามารถกระทบกันได้คือตาเนี่ยจักขุปสาทะที่กายสามารถกระทบกับสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วก็เป็นปัจจัยให้กรรมทำให้จิตเห็นเกิดขึ้นนะคะเพียงเห็นแล้วดับไปแล้วไม่กลับมาอีกเลยอวิชชาก็ยังไม่ได้ทำหน้าที่ใดๆจนกว่าเห็นแล้วถ้าโดยพระสูตรเนี่ยก็จะไม่แสดงโดยวิถีจิตโดยละเอียดแต่ก็ให้ทราบว่าใครบ้างที่เห็นแล้วเป็นกุศล ยากไหมคะถ้ารู้ว่ากุศลเป็นไปในอะไรบ้างและในขณะที่ไม่รู้ความจริงพอเกิดแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ยึดถือสิ่งที่ปรากฏสืบต่อโดยนิมิตตะซ้ำจนกระทั่งปรากฏเป็นนิมิตเพราะความรวดเร็วนะคะไม่มีใครสามารถที่จะรู้ว่าการที่ทั้งนามธรรมและรูปธรรมเกิดดับสืบต่อก็ทำให้เป็นเครื่องหมายหรือนิมิตว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นยังปรากฏเช่นในขณะที่กำลังเห็นขณะนี้นะคะเห็นเป็นอะไรขณะนั้นนะคะก่อนจะเป็นอะไรนั่นอวิชชาทำหน้าที่แล้ว คือไม่รู้ความจริง เพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นเหตุที่ได้กระทำไว้ในปางก่อนนะคะทำให้สามารถรู้ว่าสิ่งใดควรฟังอย่างยิ่ง ควรเข้าใจอย่างยิ่ง และก็ยากอย่างยิ่งที่จะเข้าใจได้ แต่ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ เมื่อมีศรัทธา แล้วก็มีความอดทน และมีการเข้าใจถูกต้องว่ารู้ดีกว่าไม่รู้แน่นอน เพราะว่าประโยชน์มาก มิฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งก็ยังคงเป็นผู้ที่มีศีรษะคืออวิชชา แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยอวิชชา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยค่ะก็เป็นการสะสมอาวุธที่จะตัดศีรษะ แต่ว่าอาวุธนี้แค่ไหนยังตัดไม่ได้แน่ เพราะเหตุว่าศีรษะนี้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เหนียวหนาแน่นมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยปัญญาความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเข้าใจเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลย